สรุปหนังผีธี่หยดทั้ง สอง ภาค Ep สอง แบบสั้นๆ เข้าใจง่าย ใครที่ยังไม่ดู อี พี แรกกดไปดูได้ที่หน้าช่อง ในหนังธี่หยดภาค สอง นี้เรื่องราวจะเล่า สาม ปีให้หลังจากเหตุการณ์ในภาคแรก เหตุการณ์นั้นทำให้คนธรรมดาอย่างพี่ยักษ์กลายเป็นนักล่าผี และในขณะที่หยาดน้องสาวคนโตกำลังจะเข้าพิธีแต่งงาน ยักษ์และจ่าประพันธ์ได้ค้นพบเบาะแสที่ชี้ทางไปหาต้นตอของผีชุดดำนั่นคือป่าดงขโมด มันคือป่าผีสิงที่เต็มไปด้วยอาถรรพ์และที่นั่นคือที่ซ่อนตัวของตะพวงตำนานปอบคนแรกของประเทศไทย ต่อมาทั้งคู่ได้พบกับคณะของลือชัยคนนี้ที่อาสาพาเข้าไปดงขโมดเพื่อตามล่าหาตะพวง ในขณะที่พี่ยักษ์ไปลุยอยู่ในดงขโมดผีชุดดำก็ได้มาหลอกคนในครอบครัว และมันต้องการตัวหยาดในคืนก่อนพิธีแต่งงานที่โรงแรม ต่อมาพี่ยักษ์ได้รู้ความจริงว่าตะพวงต้องการหยุดอาถรรพ์ของผีชุดดำเลยให้จ่าประพันธ์เรียกเฮลิคอปเตอร์จากกองทัพบินจากดงขโมดมาซัดหน้าผีชุดดำอีกรอบก่อนจะใช้ของขลังจากตะพวงซัดหน้าผีชุดดำและกำจัดมันลงได้ครอบครัวพี่ยักษ์ปลอดภัยอีกครั้ง แต่มันไม่ได้จบแค่นั้นครับผีชุดดำมันเสือกกลับมาได้ เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อคุณต้องไปรับชมต่อได้ในหนังเรื่องธี่หยดสาม